สวัสดีครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ท่านผู้ชม พอดีจะพาทุกท่านมา ชมบรรยากาศ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่านผู้ชม ช่วงเอ่อใกล้ๆจะปีใหม่ท่านผู้ชม พอดี บรรยากาศอันนี้ก็คือตาต้าพาเที่ยวถ่ายไว้นานแล้วแต่ว่า พอดีไปถ่ายหลายที่ก็เลยลืมลืมลงท่านผู้ชม ก็เป็นควันหลงก็แล้วกันเนาะ ควันหลงวัน ก่อนปีใหม่ของ เซ็นทรัลเวิลด์ท่านผู้ชม ซึ่งเขาก็มีประดับประดา ต่างๆสวยงามมาก ลูกค้าชาวต่างชาติเต็มท่านผู้ชม สนุกสนานเฮฮากันท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวตาต้าพาเที่ยวจะพา เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้มาถามเจ้าหน้าที่ว่า มีหิมะไหม เขาบอกว่ามีหกโมงกับสองทุ่มนะท่านผู้ชม แต่คงไม่ได้ดูเพราะว่า ต้องไปที่อื่นต่อ <laughs> เขาบอกว่ามีรอบหิมะตกรอบสองทุ่ม หกโมงเย็นกับสองทุ่ม อันนี้ก็เดี๋ยวจะพา เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ เซ็นทรัลเวิลด์นี่ก็คือ การตกแต่ง สถานที่ต่างๆ ในเทศกาลต่างๆ นี่ก็คือ ไม่ไม่แพ้ไม่แพ้ที่ใดเลยท่านผู้ชม เพราะว่า สวยงามมาก แล้วก็มีตุ๊กตุนตุ๊กตาเลยนะรักๆเต็มเลย ชาวต่างชาติเยอะมากท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วง high season เนาะก็จะมีชาวต่างชาติ จองโรงแรม จองอะไรมา เหมือนคล้ายๆว่า มากระจายรายได้ให้เมืองไทย เพราะว่าเมืองไทยนี่คือเป็น ถามว่าเป็นอันดับหนึ่งไหมก็คืออันดับต้นๆ สถานที่ท่องเที่ยวที่ ชาวต่างชาตินิยมมาเยอะที่สุดก็คือจะเป็นประเทศไทยท่านผู้ชม ต้นๆทั่วโลกเลยนะ ทั่วโลกเลยก็คือมา ทั่วมุมโลกเลยก็จะพยายามอยากจะมาที่เที่ยวที่เมืองไทย ครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม เพราะว่าได้ยินกิตติศัพท์ชื่อเสียงของ เอ่อเมืองไทยว่า เป็นอะไรที่แบบสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน street food street food นะท่านผู้ชม street food ก็คืออาหารริมทาง ซึ่งบางทีฝรั่งต่างชาติ ชาวต่างชาติมาก็มามาชิมข้างทางเนาะ เขายังบอกว่า ราคาถูก แถมบางทีอร่อยกว่าภัตตาคารนี่ก็มีอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็คือ เอ่อเมืองไทยนี่สามารถเลือก ได้เลยว่าเราจะเอา แบบไหนเนาะ จะเอาแบบข้างถนนเลือกแบบภัตตาคาร ตั้งแต่ราคาถูกจนราคาแพงมีหมดทุกอย่าง อีกอย่างหนึ่งที่ ชาวต่างชาติติดใจเมืองไทยก็คือ คนไทยนั่นเองท่านผู้ชม เพราะว่าคนไทยเป็นคนที่แบบ friendly ท่านผู้ชม friendly เป็นคนที่น่ารัก มีอะไรที่พอช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกัน เพราะว่า คนไทยเป็นคนโอบอ้อมอารีเนาะเป็น คนเมืองพุทธว่างั้นเถอะท่านผู้ชม ก็จะจิตใจงดงามอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็จะมีสิ่งต่างๆประดับประดางดงาม โรงแรมบางที่เขาบอกว่า ราคาถูกมากก็คือถ้าเปรียบเทียบกับเมืองนอกเนาะเมืองนอกเขาคือเราโรงแรมเขาบ้านเขาราคาแพงไง พอเขามาเจอเมืองไทยซึ่ง บริการ service นี่เป็นเป็นอันหนึ่งอันดับหนึ่งเลย แล้วราคาถูกด้วยแล้วก็สะอาดสะอ้านน่าอยู่ด้วยเขาบอกว่าโอ้ แทบจะไม่อยากกลับ ไปประเทศตัวเองเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นคำพูดของชาวต่างชาติที่ เอ่อเขาสะท้อนกลับมาให้คนไทยได้ยินนะท่านผู้ชม อีกอย่างหนึ่งที่สถานที่ที่หนึ่งที่เขาจะจะนิยมไปก็คือจะไปดู สวนลุมพินีก็จะเป็น ตัวเงินตัวทองนะท่านผู้ชม แต่ถ้าเป็นที่อินโดนีเซียเขาจะเรียกว่าโคมาโดไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่านะแต่คล้ายๆกัน เป็นเป็นหางหางยาวๆเหมือนกันท่านผู้ชม ก็ เนี่ยนี่ต่างชาติเยอะมากเลยท่านผู้ชมต่างชาติแล้วก็ มีคนไทยด้วยต่างชาติด้วยแต่ว่าบางทีมองเพลินๆนึกว่าคนไทย คนจีนเยอะมาก <laughs> ชาวจีนเยอะมาก แล้วการตกแต่งบรรยากาศดูสิท่านผู้ชม ต้นคริสต์มาสสูงเทียมฟ้าเลยท่านผู้ชม แล้วตึกรามบ้านช่องข้างๆบริเวณนี้ท่านผู้ชมดูสิ ตึกแล้วฟ้าเต็มเลยเนี่ย ชาวต่างชาติมาเป็นครอบครัวก็มีมีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็คือ เป็นช่วง high season เนาะของที่นี่เนาะ คนก็จะมาเที่ยวกันเยอะประมาณนี้ท่านผู้ชม Tatarr ก็จะเก็บบรรยากาศ บรรยากาศ ความสนุกสนานความสุขเนาะมาให้ทุกท่านได้ดูเนาะ ตอนแรกก็ ลืมไปนึกว่าลงไปแล้วท่านผู้ชมนึกว่าลงคลิปนี้ไปแล้ว พอมาย้อนดูอ้าว คลิปนี้เราถ่ายไปตั้งนานตั้งแต่เรายังไม่ได้ลงนี่หว่า เกือบลบทิ้งไปแล้วท่านผู้ชม พอดีไป เอ่อเปิดดูคลิปเก่าๆที่ลงเอ้า เซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลเวิลด์ไอ้ ไอ้ต้นคริสต์มาสมันยังไม่ได้ลงนี่หว่าอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมก็เลยรีบรีบลงเพราะว่า เอ่อ พอดีเกือบลบไปแล้วเมื่อกี้ พอดีกู้กู้ขึ้นมาได้ทัน <laughs> เกือบเกือบไม่ได้ไม่ได้ภาพเพราะว่าภาพตัวนี้มันมันเป็นภาพที่ หาชมได้ยากแล้วก็เป็นภาพที่สวยงามมากท่านผู้ชม เหมาะสำหรับที่จะเก็บไว้ในความทรงจำของเราท่านผู้ชมดูสิ ดูสวยไหมท่านผู้ชมสวยงามมากนะ เราได้มาที่นี่ก็เหมือนเก็บ ได้เก็บภาพบรรยากาศ ช่วงเทศกาล ก่อนก่อนปีใหม่ท่านผู้ชม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประมาณนี้ท่านผู้ชม เนี่ย ก็พาเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆประมาณนี้ สวยไหมท่านผู้ชม สวยไหมสวยเนาะ <laughs> ตุ๊กตาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ท่านผู้ชมก็พาทุกท่านมา ชมบรรยากาศ Merrychristmas and Happy New Year ที่ เซ็นทรัลเวิลด์ ท่านผู้ชม Thailand ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาต้าพาเที่ยวด้วยนะครับ รักตาต้าน้อยๆขอให้รักนานๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ตาพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่ง